สวัสดีค่ะมาพบกับนุชอีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้นะคะเรามาเน้นในเรื่องของเลขมงคลที่เกี่ยวกับเลขทะเบียนบ้านกันดีกว่านะคะไม่ว่าจะเป็นเลขทะเบียนบ้านก็ดีนะคะเลขคอนโดก็ดีเลขห้องก็ดีแม้กระทั่งเลขออฟฟิศเลขห้างร้านเลขบริษัทมันสามารถส่งเสริมชีวิตของคุณได้ตามเขาเรียกว่าสภาวะที่คุณใช้งานอยู่เลยทีเดียวค่ะวันนี้นะคะนุชจะมาบอกนะคะว่าเลขที่แต่ละเลขที่เนี้ยเราควรส่งเสริมหรือว่าเน้นในเรื่องอะไรอย่างเช่นบ้านเราควรเน้นในเรื่องเลขเกี่ยวกับอะไรนะคะธุรกิจเราเน้นในเรื่องของเลขไหนนะคะถึงจะส่งเสริมให้ยอดขายหรือว่าธุรกิจนั้นประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็วอย่าลืมนะคะเลขนะคะคือพลังงานค่ะสามารถนะคะส่งเสริมแล้วก็ดึงดูดนะคะผู้ที่อยู่รอบๆตัวเราหรือว่าในบ้านเราได้แม้กระทั่ง คนที่อยู่ในออฟฟิศได้ด้วยเช่นกันค่ะเดี๋ยวเรามาชมกันนะคะว่ามีเลขหรือว่ามีความหมายหรือว่ามีคู่เลขตัวไหนบ้างแล้วก็บ้านเราควรจะใช้เลขลักษณะแบบไหนดีนะคะเรามาดูลักษณะแรกกันก่อนดีกว่าค่ะเลขที่บ้านนะคะเราจะแยกออกเป็น2ข้อด้วยกันนั่นคือข้อแรกคือเลขที่บ้านที่นะคะเป็นบ้านจริงๆค่ะที่เราใช้ในการพักผ่อนนะคะใช้ในการอาศัยใช้ในการนอนหลับนะคะหลังจากที่เราทำงานหรือว่าเหนื่อยมาจากข้างนอกเนี้ยค่ะเราก็เข้ามาพักผ่อนที่บ้านเป็นบ้านที่เป็นสำหรับครอบครัวโดยเฉพาะนะคะอันนี้จะเน้นในเรื่องของความอบอุ่นเน้นในเรื่องของความเข้าใจกันค่ะนะคะเน้นในเรื่องของเขาเรียกว่าพลังงานดีๆพลังงานแห่งความสุขนั่นเองค่ะส่วนนะคะข้อที่2นั่นคือบ้านนะคะที่มีโฮมออฟฟิศอยู่ในบ้าน บ้านที่มีโฮมออฟฟิศอยู่ในบ้านเนี่ยค่ะก็จะเน้นในเรื่องของความอบอุ่นแหละเหมือนข้อแรกนะคะแต่จะเพิ่มมาในลักษณะของต้องมียอดขายเข้ามาด้วยต้องมีธุรกิจเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยค่ะดังนั้นนะคะบ้านในสองลักษณะนี้ค่ะเลขที่บ้านจึงต้องแตกต่างกันนั่นเองค่ะหากใครนะคะวันนี้นะคะได้นำเลขที่บ้านของคุณไปวิเคราะห์แล้วว่ามันมีเลขเสียนะคะคุณก็สามารถนำเลขที่บ้านเหล่านี้ค่ะ มาเขาเรียกว่ามาปรับเปลี่ยนพลังงานหรือว่ามาแก้ไขพลังงานได้แต่พลังงานที่คุณจะได้รับนั้นมันจะต้องแตกต่างกันซึ่งลักษณะบ้านแรกหลังแรกนะคะที่เราใช้เนี่ยคือเป็นการอาศัยเป็นการพักพิงเป็นการอยู่อย่างแบบครอบครัวดังนั้นเลขที่จะต้องนำมาเสริมนะคะในบ้านหลังนี้ต้องเน้นในเรื่องของความอบอุ่นความเข้าใจกันนะคะความเขาเรียกว่าความสุขนั่นเองความร่าเริงความแจ่มใสอะค่ะในเรื่องของครอบครัวอันนี้สำคัญมากๆส่วนนะคะบ้านที่2ที่มีลักษณะของมีโฮมออฟฟิศอยู่ในบ้านนะคะ บ้านหลังนี้นะคะก็ไม่ต่างกันคือเน้นแบบข้อแรกแหละค่ะแต่ทีนี้มันจะมีในเรื่องของออฟฟิศในเรื่องของการทำงานเข้ามาดังนั้นเราต้องดูลักษณะงานที่เรามีในโฮมออฟฟิศในบ้านด้วยว่าเป็นลักษณะงานแบบไหนจึงนะคะคำนวณแล้วก็ใช้เลขนะคะเข้าไปเสริมให้มันมีเสน่ห์มากขึ้นเข้าไปเสริมดึงดูดในเรื่องของการงานเข้ามาเสริมได้ด้วยนะคะซึ่งการปรับแก้ไขเนี่ยก็สามารถทำได้ด้วยดังนั้นนุชถึงได้บอกว่า การที่เรานะคะจะปรับเปลี่ยนพลังงานของตัวเลขเลขที่บ้านนะคะเราต้องดูวัตถุประสงค์ด้วยว่าบ้านที่เรามีอยู่เนี่ยค่ะเราใช้ลักษณะแบบไหนลักษณะการอยู่อาศัยพักพิงอิงแอร์เฉยๆหรือว่าลักษณะของมีโฮมออฟฟิศอยู่ด้วยนะคะต้องพิจารณาเป็นข้อๆไปด้วยนะคะสำหรับการปรับเปลี่ยนแก้ไขเลขที่บ้านให้เป็นมงคลค่ะ ต่อมาค่ะเลขที่คอนโด นะคะหลายๆคนนะคะซื้อคอนโดไว้ค่ะเป็นทั้งเขาเรียกว่าเป็นทั้งที่นอนเป็นทั้งโฮมออฟฟิศเป็นทั้งการขายของออนไลน์นะคะก็ไม่ต่างจากบ้านที่ข้อแรกที่นุชบอกนะคะดังนั้นเราจะแยกออกเป็น2อย่างด้วยกันนั่นคือคอนโดแรกนะคะเรานะคะซื้อมานะคะห้องที่เราพักอยู่นะคะเป็นการพักหรือการหลับนอนการพักผ่อนอาศัยถือเป็นการพักผ่อนที่ ในวันหยุดในวันพักผ่อนของเรานะคะอันนี้นะคะข้อนี้นะคะต้องใช้เลขที่บ้านที่มีพลังงานของความอบอุ่นพลังงานของความเขาเรียกว่า เขาเรียกความสบายนะคะความสบายความอบอุ่นความสบายใจนั่นเองนะคะพลังงานนะคะจึงแตกต่างจากอีกข้อหนึ่งซึ่งถ้าคุณซื้อคอนโดมาแล้วเป็นที่พักพิงอาศัยด้วยแล้วก็เป็นทั้งโฮมออฟฟิศด้วยหมายความว่าคุณค้าขายในคอนโดนั้นด้วยคือเป็นเหมือนออฟฟิศเล็กๆของคุณนะคะอย่างเช่นการขายออนไลน์อะไรเงี้ยค่ะเลขที่ห้องของคุณเลขที่คอนโดของคุณเนี่ยค่ะต้องเน้นในเรื่องของการค้าขายเข้ามาเกี่ยวด้วยโดยนำเลขที่เกี่ยวกับเรื่องของค้าขายในอาชีพของคุณเข้ามาเกี่ยวเสริมในเรื่องของเลขเสน่ห์เข้ามาด้วยจะช่วยส่งเสริมในเรื่องของ ธุรกิจของคุณให้นั้นประสบความสำเร็จได้ด้วยนะคะดังนั้นนะคะคอนโดค่ะไม่ต่างอะไรกับบ้านค่ะซึ่งคอนโดมีทั้งที่เราเอาไว้พักผ่อนหรือนะคะคุณจะมีทั้งพักผ่อนหรือว่าทำเป็นโฮมออฟฟิศคนไม่ใช่ทำเป็นคอนโดแบบมีที่ทำงานในคอนโดด้วยก็ต้องดูว่าเลขนะคะที่เราจะนำมาใช้ในเรื่องของเลขที่ห้องเนี่ยควรจะส่งเสริมให้มันตรงจุดนั่นเองหากคุณนะคะมีเลขที่คอนโดแล้วไปวิเคราะห์แล้วไม่ดีนะคะก็สามารถปรับเปลี่ยนได้อย่างที่นุชบอกนี่แหละค่ะใช้พลังงานแบบนี้นะคะทั้งสองอย่างนะคะลองไปพิจารณาดูนะคะ ต่อมาค่ะเลขที่ห้างร้านบริษัทอันนี้สำคัญมากๆค่ะสำหรับห้างร้านบริษัทนะคะต้องบอกว่าเราจะเน้นในเรื่องของการทำธุรกิจในเรื่องของการค้าขายเน้นในเรื่องของการ ทำยอดทำเป้าให้มันทะลุถูกไหมคะดังนั้นนะคะเลขที่นะคะจึงสำคัญมากๆค่ะควรจะเน้นในเรื่องของอาชีพที่คุณทำอยู่เน้นในเรื่องของการยอดขายดังนั้นเลขที่นำมาใช้ค่ะ1ค่ะคุณต้องมีเสน่ห์ในการดึงดูดผู้คนค่ะเข้ามาหาคุณค่ะ2เลขต้องเป็นเลขที่ตรงกับอาชีพของคุณค่ะ3เลขนั้นเป็นพลังงานรวมและต้องเป็นพลังงานดีๆในเรื่องของธุรกิจของคุณให้ได้ อันนี้สำคัญมากๆค่ะมันจะทำให้ธุรกิจของคุณนั้นรุ่งแล้วก็พุ่งนะคะนั่นเองค่ะหากวันนี้ห้างร้านธุรกิจของคุณนะนำเลขที่คุณเลขที่นะคะไปวิเคราะห์แล้วมันเป็นเลขเสียเลขไม่ดีเลขไม่มงคลก็แนะนำว่าให้ปรับเปลี่ยนซะนะคะให้ ใช้เป็นเลขมงคลที่ส่งเสริมในเรื่องของธุรกิจของคุณโดยตรงนะคะอันนี้สำคัญมากๆนะคะให้มันมีเลขที่เกี่ยวกับเรื่องของการเงินเข้ามาได้ก็ดีมีเลขของเรื่องของเลขเสน่ห์เข้ามาได้ก็ดีจะได้ดึงดูดผู้คนเข้ามาเยอะๆในการทำธุรกิจของเราจะได้ประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้นนั่นเองล่ะค่ะนี่แหละค่ะคือ หลักๆเลยนะคะในการที่เราจะ เลือกเบอร์มงคลหรือว่าเอ้ยไม่ใช่สิขอโทษค่ะนะคะหลักๆในการของ เลือกเลขที่บ้านให้เหมาะสมเลขที่คอนโดให้เหมาะสมเลขที่ห้างร้านให้เหมาะสมเป็นหลักคร่าวๆเท่านั้นเองนะคะลองนำไปใช้กันดูนะคะท้ายสุดละค่ะสุดท้ายนี้นะคะต้องบอกว่านะคะหากคุณอยากจะเสริมพลังงานในเรื่องของ หน้าบ้านของคุณนะคะหน้าห้องของคุณหรือแม้กระทั่งหน้าห้างร้านบริษัทคอนโดของคุณนะคะคุณก็สามารถเสริมพลังงานได้โดยใช้พลังงานตัวเลขที่เป็นมงคลค่ะไปปิดไว้หน้าห้องของคุณก็สามารถช่วยอีกนะคะช่วยได้อีกพลังงานหนึ่งเลยทีเดียวค่ะเลขมงคลที่นุชอยากจะบอกกับทุกคนให้นำไปใช้ก็อย่างเช่นว่า4289นะคะ6395นะคะลองไปเขียนดูค่ะลองไปติดดูค่ะหน้าห้องของคุณหน้าบ้านของคุณหน้าธุรกิจของคุณค่ะมันจะช่วยในดึงดูดเรื่องของความสำเร็จของคุณได้ดีเลยทีเดียวล่ะค่ะแต่อย่าลืมนะคะว่านะคะทุกเลขนะคะมีพลังงานค่ะเลขของทุกเลขเขาเรียกว่า ศาสตร์พลังตัวเลขหรือว่าตัวเลขรอบๆตัวเราเนี่ยค่ะมันจะส่งผลกับตัวเราได้ดีมากยิ่งขึ้นหากเรานะคะหมั่นทำบุญแล้วก็เสริมพลังบุญให้กับตัวเองค่ะไอ้เจ้าบุญนี่แหละค่ะนะคะพลังบุญนี่แหละค่ะมันจะช่วยหนุนในเรื่องของพลังงานตัวเลขให้มันส่งผลได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นล่ะค่ะสำหรับวันนี้นะคะนุชก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละค่ะนะคะเดี๋ยวมาพบกันใหม่นะคะในคลิปวิดีโอหน้านะคะอย่าลืมนะคะฝากกันนิดนึงค่ะกด Subscribe แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆนะคะนุชก็จะพยายามนะคะคัดกรองสิ่งดีๆมาฝากกับทุกคนกันค่ะสิ่งไหนที่นุชคิดว่าดีนะคะแล้วสามารถบอกต่อทำให้ทุกคนนะคะนำไปทำแล้วดีขึ้นได้ก็จะนำมาบอกต่อกันละค่ะส่วนใครนะคะที่อยากจะวิเคราะห์เบอร์มือถือแบบเจาะลึกกับนุชก็สามารถ คลิกไปที่ LINE แอดได้เลยนะคะวิเคราะห์ให้เลยค่ะแล้วมีอีกนะคะ ใครที่มีเบอร์มงคลอยู่แล้วในใจอยู่แล้วโอ้ยมีหลายเบอร์จังเลยค่ะนะคะอยากจะให้นุชนะคะช่วยเลือกให้ก็คลิกไปทักได้เลยนะคะวิเคราะห์แบบเจาะลึกค่ะค่าครูไม่แพงค่ะกันเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะไปละค่ะสวัสดีค่ะ